คอนโดทำเลดีใกล้รถไฟฟ้า ย่านท่าพระ ราคา 12,000 บาทต่อเดือน สวัสดีครับ คอนโดไอดีโอสาทรท่าพระ เป็นคอนโดแบบ high-rise สูง 31 ชั้น มีสิ่งอำนวยความสะดวก เช่นสระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนหย่อม ล็อบบี้ ที่จอดรถพร้อมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย สถานที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็น bts โพธิ์นิมิตร เดอะมอลล์ท่าพระ โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า เรามาดูตัวห้องกันนะครับ ตัวห้องมีขนาด 31 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ เป็นห้องแบบ one bed มีห้องแยกสำหรับห้องนอน โซนแรกที่เราเข้ามานะครับ ก็จะเป็นโซนบริเวณห้องครัว มีเตาไฟฟ้า ซิงค์ล้างจาน ตู้เย็น ตู้เก็บของ ไมโครเวฟ เครื่องซักผ้า พอเราเดินเข้ามาข้างในอีกก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่น มีโซฟา ทีวี ชั้นวางของ ระเบียง ในส่วนของโซนห้องนอนนะครับ ก็จะมีเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า โต๊ะทำงาน หน้าต่างชมวิว และโซนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นโซนห้องน้ำ มีชุดสุขภัณฑ์ กระจกกั้นห้องน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น หากผู้รับชมสนใจหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ